พูดถึงสารเคมีนะครับนี่คือสิ่งที่มนุษย์เนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสทางตรงหรือว่าทางอ้อม หรือว่าสูดดมเข้าไปนะครับเหล่านี้เนี่ยเป็นอันตรายต่อสุขภาพแน่นอนครับซึ่งงานวิจัยล่าสุดเนี่ยเขามีการเปิดเผยครับว่าอุปกรณ์ในครัวเรือนของเราเนี่ยครับเป็นแหล่งสะสมของสารเคมีหลายชนิดนะครับที่ทำให้เกิดโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์พลาสติกหรือว่าเครื่องสำอางหรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆนั่นเองครับซึ่งสารเคมีเหล่านี้นะครับนักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่าทาเลตครับเป็นสารประกอบสังเคราะห์ที่ทำให้พลาสติกเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้นครับสามารถพบได้ในผลิตภัณฑ์สำหรับชีวิตประจำวันมากมายเลยทีเดียวเช่นในผงซักฟอกยาฆ่าแมลงและก็น้ำยาต่างๆนั่นเองครับโดยผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพนะครับเขามีการออกมาเปิดเผยครับว่าการสัมผัสกับสารเคมีทาเลตเนี่ยมีส่วนทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตจากโรคหัวใจและก็โรคหลอดเลือดต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงมากครับโดยผลวิเคราะห์จากข้อมูลจากการสำรวจประชาชนนะครับประชากรทั่วโลกล่าสุดเนี่ยพบว่ามีความเชื่อมโยงที่เป็นไปได้ระหว่างการเสียชีวิตจากโรคหัวใจกับสารทาเลตเนี่ยมากกว่า 356,000 คนทั่วโลกนะครับในปี 2561 ครับ และข้อมูลของสำนักทะเบียนการติดเชื้อและสสารที่เป็นพิษแห่งสหรัฐอเมริกาก็มีการระบุอย่างนี้ครับว่าไอสารเคมีสารพิษเหล่านี้เนี่ยมีอยู่ในผลิตภัณฑ์พลาสติกทั่วไปครับอย่างเช่นวัสดุปิดผนังผ้าปูโต๊ะกระเบื้องปูพื้นเบาะเฟอร์นิเจอร์ม่านห้องน้ำนะครับสายยางรดน้ำต้นไม้แผ่นปูสระว่ายน้ำเสื้อกันฝนกางเกงเด็กตุ๊กตาของเล่นบางชนิดรองเท้าเบาะหลังคารถซึ่งแน่นอนครับอันที่น่าตกใจก็คือรวมไปถึงท่อทางการแพทย์และถุงเก็บเลือดด้วยครับโดยทีมวิจัยนะครับมีการตรวจสอบข้อมูลจากผู้ใหญ่นะครับจำนวน 5,000 คนใน 8 ประเทศทั่วโลกนะครับแล้วก็นำตัวเลขเหล่านี้เนี่ยมาเทียบกับการเสียชีวิตทั่วโลกซึ่งผลงานวิจัยผลวิเคราะห์ก็พบนะครับว่าผู้ที่มีระดับทาเลตในปัสสาวะสูงกว่าเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเสียชีวิตจากสาเหตุเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจมากขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญครับชี้ให้เห็นนะครับว่าความเสียหายที่เกิดจากสารเคมีเหล่านี้เนี่ยอาจร้ายแรงกว่าที่เราเคยคิดเอาไว้นั่นเองครับสิ่งที่ทำให้สารเคมีทาเลตเนี่ยอันตรายกว่าที่เราคิดนะครับก็คือสภาพชีวิตในปัจจุบันเนี่ยทำให้ยากต่อการหลีกเลี่ยงการสัมผัสนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนผสมที่อยู่ในวัสดุที่ใช้เป็นเครื่องใช้ทั่วไปแทบจะทุกอย่างเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยสารทาเลตไม่ได้ยึดเกาะเชิงเคมีกับผลิตภัณฑ์ที่ใช้วัสดุผสมเหล่านี้นะครับทาเลตเนี่ยจึงสามารถโดนชะล้างออกมาได้แล้วก็ปนเปื้อนในอาหารเครื่องดื่มหรือแม้กระทั่งบนมือของเราหรือว่าในอากาศได้ด้วยนั่นเองครับและผลการศึกษานะครับก็พบว่าประเทศที่ปัจจุบันเนี่ยมีการผลิตเครื่องใช้พลาสติกมากขึ้นเนี่ยก็แสดงให้เห็นนะครับว่ามีอัตราเสียชีวิตจากโรคหัวใจเพิ่มขึ้นสูงขึ้นตามมาด้วยนะครับอันดับหนึ่งเลยครับก็คืออินเดียครับ2นั่นก็คือประเทศจีนครับ3อินโดนีเซียครับก็จะพบนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตจากสาเหตุเกี่ยวกับโรคหัวใจเนี่ยสูงขึ้นนะครับตามเรียกว่าตามตัวเลขการผลิตผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นเป็นพลาสติกเหล่านี้เนี่ยมากขึ้นนั่นเองครับ
โมโนแม็กซ์สาดความมันด้วยหนังแอคชั่นในราคา 89 บาท ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ลูกค้า True d t แทกดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ขอหนังแอคชั่นสมัครเลย